สวัสดีครับ ใน อี พี นี้นะครับ แนะนำของพระ อ่าของพี่วรพจน์นะครับ วรพจน์นะครับ สันติชัยรังษีนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามองค์นะครับ ในชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะมีสามองค์นะครับ ด้วย พระชุดนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จ มีพิมพ์ใหญ่ทรงประธานสององค์และฐานแซมนะครับ นะฮะใน ยุคต้นนะฮะยุคต้นโบราณนะครับหนึ่งองค์นะครับ ก็จะแนะนำตรงนี้ครับ นี่คือพิมพ์พระประธานทรงพระประธานนะครับทรงพระประธาน ด้วยที่เอกลักษณ์ขององค์พระนะครับนี่ฮะ ตราประทับนะครับ ตราประทับอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ หลายๆท่านจะสงสัยว่าเฮ้ยมีอักษรด้วยนะฮะนี่ครับเห็นไหมครับ ท่านกดด้วยมือนะครับ บางทีก็อาจจะติดตรงนี้บ้าง ตรงนี้บ้าง แล้วแต่นะครับ แต่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ และตรงนี้นะครับ มันจะมีคราบรักเกาะอยู่นะฮะ นี่ฮะ และตรงนี้ครับ ลายเซ็นจะอยู่ตรงคอนี้นะครับ วิ่งออกไป และตรงนี้นะครับ มุมนี้ครับ นะครับ ที่ตามไม้แหลมจิ้มนี่ครับ นี่ครับ ส่วนเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อหาของสูตรสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ในซอกรักแร้นี้จะมีอยู่แล้วสองฝั่งท้องหน้าอกหน้านะครับ คอนะฮะ ส่วนที่ฐานนะครับ อย่างนิดนึงนะฮะอย่างนิดนึงนี่ฮะอย่างนิดนึงนะ พี่จะเห็นนะครับนี่ฮะ วิ่งไป นี่วิ่งไป สังเกตดีๆครับ จะตื้นแผ่วนะครับ เพราะว่าเอ่ออันนี้จะพิมพ์เบากดเบานะฮะ แต่สัญลักษณ์ตรงนี้มีแน่นอนครับ นี่คือพิมพ์ทรงพระประธานนะฮะสมบูรณ์นะครับ และหลังพระนี่ครับเห็นไหมฮะ ลายเซ็นนะฮะนี่ครับ ชัดเจนนะฮะนี่ครับโตพรหมรังสี นี่ครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพระทุกองค์ที่เป็นสมเด็จโตสร้างท่านจะประทับไว้เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับ ครับโตพรหมรังสี นะฮะส่วนเนื้อหานะครับ พวกเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าเนื้อหาแบบนี้นะครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับของสมเด็จโต นี่คือสูตรวัดระฆัง พุทธศิลป์นะครับ มีอยู่ในนี้อีกมากมายให้ท่านได้ส่องดู แล้วท่านจะรู้ว่าความน่าสะพรึงในพุทธศิลป์นั้น และศิลปะที่ท่านควรดู นั้นเยอะแยะมากมาย เห็นนะฮะ ลายเซ็น นะครับ นี่คือองค์ที่หนึ่งครับ พิมพ์ทรงพระประธาน พิมพ์ทรงพระประธานองค์ที่สองครับ นะฮะ องค์นี้นะครับ ดูดีๆครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะตอกเลขพศเลยครับ นะครับสองสี่ศูนย์เก้าเลยครับ เห็นนะฮะสองสี่ศูนย์เก้าเลยนะฮะ และตรงนี้ต่อคำว่าโตนะฮะ เลขเก้าอยู่นี่นะฮะนี่ ตรงนี้คำว่าโตต่อเต่า อันนี้พศ นะฮะพศสองสี่ศูนย์เก้าครับพศสองสี่ศูนย์เก้าครับตรงนี้โตนะฮะ เห็นนะฮะ ตรงนี้เหมือนกันพศสองสี่ศูนย์เก้าตอกสุดท้ายโตและนี่ก็คือโต นะครับ เห็นนะฮะ นี่คือพิมพ์นิยม องค์นี้พิมพ์นิยมนะฮะ เห็นนะครับตรงพิมพ์แพงนะฮะองค์นี้นะฮะนี่ครับ เห็นนะครับดูลักษณะดีๆครับนี่จะเป็นลายเซ็นยาวอย่างนี้นะฮะนี่ลายเซ็น ที่หลายๆท่านจะเรียกหนอนด้นจริงๆแล้วเป็นลายเซ็นตัวนี้ครับ นะฮะ ให้ดูดีๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ลายเซ็นจะอยู่อย่างนี้ครับ เป็นสองท่อนสามท่อนแล้วแต่ นะครับ นี่ครับนาคบาทครับ นี่ฮะตัวนี้เลย นะครับนี่ฮะตัวนี้เลย ต่อเต่าใส่ชฎาตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ ลายเซ็นของพระสมเด็จโตจะมีทุกองค์เห็นไหมครับ นะครับนี่ฮะ เห็นนะฮะ ถึงบอกว่าพระแท้แท้ที่พระนะครับ นะฮะดูครับนี่ฮะตาทับ เห็นไหมครับ นาคบาท องค์ต่อมาครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะ ฐานแซมองค์นี้จะเป็นยุคในรศสี่สิบห้า นะครับหรือปีพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าหรือเจ็ดสิบแปด นะจะมีผสมเนื้อดินนะครับ ให้ดูว่าเนี่ยครับดูที่ฐานเลยครับสระโอ ต่อเต่านี่ฮะสระโอ ต่อเต่านะครับนี่คือคำว่าโตแล้วเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องสังเกตอะไรมากมายครับนี่ครับสระโอต่อเต่า นี่คือว่าโตนะฮะ และหลังพระนะครับจะเป็นต่อเต่าตัวใหญ่ นะครับนี่ฮะต่อเต่าตัวใหญ่เลย นะฮะ เนี่ยครับดูง่ายๆครับเนื้อนี้ก็เป็นสูตรเดิมครับ เห็นไหมฮะ เราห้อยพระนะครับที่เป็นของสมเด็จโตรับรองว่าท่านจะได้พุทธคุณ และใช้พุทธคุณอย่างเต็มเปี่ยม นะครับแบบไม่ต้องสงสัยและคาใจใดๆทั้งสิ้นนะครับพระองค์นี้นะครับไม่มีใครไปสามารถที่จะสร้างได้ในร้อยกว่าปี นะฮะ ผมบอกได้เลยกล้ายืนยันเจ็ดชั่วโคตรนะครับว่าพระองค์นี้สมเด็จโตสร้างแน่นอน สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่ชมรมมาตรฐานพระเครื่องไทยหรือนะฮะ YouTube ช่องอุเทนชาแนลหาญอุเทนชาแนลนะครับ นะฮะช่องการติดต่อ S O M D A J ห้าห้าห้า นะครับ นะฮะ S O M D A J ห้าห้าห้า นะครับ สวัสดีครับ